สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีขาล ประจำเดือนมีนาคม 2568 หรือปี 2025 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน การทำงานของคนที่เกิดปีขาลในช่วงนี้นะคะ มองว่างานยังส่งผลในด้านดีอยู่ ถึงแม้ว่าจะยังเหนื่อยนะคะ หรือยังมีปัญหาให้ต้องระมัดระวังอยู่บ้างค่ะ โดยเฉพาะตำแหน่งของหัวหน้านะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เรื่องของเอกสารนะคะ ที่อาจจะต้องทำให้เรียบร้อยในตำแหน่งของหัวหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครเด็ดขาดในช่วงนี้ค่ะ แต่มองว่างานนี้ยังส่งผลดีอยู่ ถ้าหากเราทำงาน ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ก็ต้องขยันแล้วก็สร้างผลงานให้มาก จะทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะยังเห็นชื่อผลของให้การถูกบรรจุ หรือการถูกโปรโมทปรากฏขึ้นอยู่นะคะ ส่วนคนไหนนะคะที่ไม่มีงานเพิ่งไปฝึกฝนอบรมงานนะคะ ก็ต้องตั้งใจด้วย ก็มองว่าไอ้ตรงนี้แหละจะเป็นตรงที่เราสามารถนำไปสมัครงาน แล้วก็ทำให้สมัครงานได้ง่าย หรือแม้แต่บางคนเนี่ยยังไม่มีงานทำเลยให้งานขึ้นแล้วนะคะ ก็ไปสมัครงานค่ะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะมีข่าวดีกับเรื่องงานนะคะ เข้ามานะให้กับคนที่เกิดปีขาลในช่วงนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้มาจากงานนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่สามเหรียญเนี่ยเรื่องของการค้าการขายเรื่องของรายได้ต่างๆ ยังดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะคะยังเห็นอิทธิพลของค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของตัวบ้านตำแหน่งของตัวร้าน แล้วก็ยังเตือนคนที่เกิดปีขาลด้วยการทำธุรกรรมด้านออนไลน์นะคะ ต้องระวังค่ะ รวมถึงนะคะห้ามค้ำประกันให้ใครในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่มองไพ่โดยรวมเรื่องของรายได้เรื่องของการเงินดีนะ แล้วก็ไประวังตำแหน่งที่เตือนไปนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดพบรักต่างวัย แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีการคบซ้อนค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังค่ะ ปัญหาการอักเสบบริเวณลำคอ การติดเชื้อนะคะ หรือเป็นไข้หวัดนะคะ รวมถึงนะคะปัญหาในช่องปากค่ะ ปัญหาเรื่องของสายตานะโรคเครียดโรคไมเกรนระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะแล้วก็มีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งอาจจะมาจากการทำงานนี่แหละ หรืออุบัติเหตุจากการทำงานเนี่ย อาจจะทำให้มีปัญหาตรงส่วนนี้ด้วยอะค่ะ ฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ภายในครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งต้องดูแลแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอาหารการกินเรื่องของน้ำตาลในเลือดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์นะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะ หรือแม้แต่กำลังรอในเรื่องของการถูกโปรโมทนะคะ อันนี้มองว่ายังส่งผลดีอยู่ เพราะจะมีผู้ใหญ่นะคะ คือให้การสนับสนุนลักษณะเหมือนแบบเห็นอิทธิพลของไพ่เด็กเส้นนะ มีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนหรือคอยให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ แต่เราก็ต้องตั้งใจด้วยนะ ส่วนเรื่องของการเงินนี้รายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายจะมาก แล้วก็ต้องระวังการถูกหลอกลวงจากคนใกล้ชิดด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยนะคะ พบรักต่างวัยหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกัน แต่ต้องระวังการคบซ้อนนะคะเพราะคนที่เข้ามาอาจจะยังเป็นคนที่เจ้าชู้อยู่นะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็ต้องระวังค่ะจะมีปัญหาเรื่องของมือที่3ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ค่ะธุรกิจการงานนะคะก็ยังส่งผลในด้านดีเฉพาะธุรกิจเสริมและมันไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านออนไลน์อันนี้มองว่ายังเป็นเรื่องของธุรกิจที่เราทำเสริมออกมาแล้วมันดันมีรายได้ประจำอันนี้ถือว่าเกิดโอกาสหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะการทำงานต่างๆก็ยังอยู่มั่นคงอยู่ในช่วงนี้นะคะแต่ก็ต้องมีความคิดมีไอเดียต่างๆนะคะมากระตุ้นกับเรื่องของผลงานด้วยค่ะผู้ใหญ่ก็ยังให้การชื่นชอบชื่นชมอยู่นะคะแต่ก็ยังมองว่านะมันยังขาดในเรื่องของแรงกระตุ้นนะคะหรือในเรื่องของการสร้างผลงานมากๆในช่วงนี้อาจจะทำให้ผู้ใหญ่มองว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะมีเรื่องของความขยันมันขาดในเรื่องของแบบมุมมองว่ายังขาดความขยันนิดหน่อยนะเราก็ทำให้ผู้ใหญ่เห็นว่าเรามีความขยันมีความมุ่งมั่นกับเรื่องของการทำงานหรืออยากจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นน่ะเขาก็จะเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะเพราะเขาก็ยังรักแล้วก็ยังเมตตาอยู่ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็มองว่านะคะรายได้ยังมั่นคงนะคะแต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วกันส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีเสน่ห์มากๆก็มีดวงที่จะพบรักทางด้านออนไลน์นะแต่ความสัมพันธ์ยังเป็นการคบซ้อนค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ต้องระวังค่ะจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากเพราะคู่ครองรักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะอาจจะมีคนเข้ามาติดพันในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะในช่วงวันอังคารถ้าทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานข้าราชการนะคะทหารตำรวจนะคะหรือเป็นแพทย์เป็นพยาบาลทำงานด้านการประกันค่ะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของการขายเหล็กโลหะอะไหล่ลงกลึงทำสังกะสีทำประตูม้วนอย่างเงี้ยนะคะ มองว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะไม่เสียหายอะไรค่ะเพียงแต่ว่านะคะจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานหรือการติดต่อกับผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่านิดนึงนะคะแล้วก็ต้องนะทำงานให้เกิดความเรียบร้อยตรวจสอบเรื่องเอกสารให้ดีนะคะแต่คนไหนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้ต้องระวังค่ะอิทธิพลของไพ่ปัญหาเข้ามาอยู่ในวันของตัวเองนะคะการถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่การวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในช่วงนี้นะคะก็จะประสบปัญหาหรือกระทบกับเรื่องงานได้มันลักษณะของการแบบ ตกกระไดพลอยโจรนะคะติดร่างแหอะไรประมาณนี้ฉะนั้นในเรื่องของการที่จะไปทำอะไรกับใครในช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดีไม่งั้นจะโดนร่างแหไปด้วยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องระวังกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อยส่วนการเงินก็มันเป็นอิทธิพลของค่าใช้จ่ายอยู่แล้วเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ดวงห้ามค้ำประกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ต้องระวังค่ะจะมีปัญหากันในช่วงนี้นะคะสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ตกเคราะห์นะอาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพก่อนนะคะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะจะทำให้ดวงชะตาดีมากยิ่งขึ้นนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธถ้ากำลังเรียนอยู่ต้องรีบเรียนให้จบมองว่ายังเรียนจบนะคะคนไหนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานแล้วกำลังรอการถูกโปรโมทอันนี้ไพ่ขึ้นละมองว่าน่าที่จะมีข่าวดีในหลายๆเรื่องหรือถ้ากำลังเดินเรื่องอะไร กำลังทำเรื่องยื่นขออนุมัติอะไรนะคะขอให้ลงไปเร่งลงไปทำอย่างเต็มที่ก็จะมีเรื่องของข่าวดีค่ะ การเงินรายได้ดีนะอาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากมรดกหรือการเงินเก่าๆกลับเข้ามาค่ะหรือถ้ากำลังทำเรื่องประกาศขายอะไรนะคะก็อาจจะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีวาสนาต่อกันนะคะแต่จะเข้ามาแบบรวดเร็วนะคะก็ถือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะมองว่าในเรื่องของความรักเนี่ยต้องปรับกันแหละนะคะส่วนสามีภรรยาเนี่ยยังเห็นชื่อผลของไพ่การหย่าร้างอยู่นะหรือความไม่เข้าใจกันฉันต้องปรับกันให้มากนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีค่ะช่วงนี้งานจะทำงานดึกมากๆนะคะก็คือบางคนเนี่ยทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำทำงานตั้งแต่ค่ำยันเช้านะคะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องงานขอให้อดทนค่ะอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องของเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดีแล้วก็ระวังปัญหากับเพื่อนนะเพื่อนอาจจะสร้างปัญหาให้แล้วก็ปัญหากับหัวหน้าในช่วงนี้ด้วยส่วนเรื่องของการเงินถือว่ารายได้ยังดีอยู่โดยเฉพาะบางคนมีที่นะ มีพื้นที่ให้เช่านะก็ยังทำให้เกิดช่องทางในเรื่องของการเงินหรือเกิดกำไรหรือแม้แต่ในเรื่องของการทำเกษตรต่างๆนะคะก็เป็นช่วงที่กำลัง มีโอกาสด้านการเงินนะคะฉะนั้นถือว่าเรื่องของการเงินยังเห็นเรื่องของรายได้ที่เข้ามาอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะควรจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจะมีความระแวงสงสัยกันก็ระแวงเพื่อนของอีกฝ่ายนึงนี่แหละฉันต้องปรับกันให้มากนะคะสุขภาพร่างกายปัญหาเรื่องของอาการพักผ่อนน้อยเรื่องของน้ำเหลืองไม่ดีค่ะผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าการทำงานค่อนข้างโดดเด่นขอให้ขยันมากๆนะคะจะประสบความสำเร็จและก็ก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วคนว่างงานให้ไปสมัครงานเลยจะได้งานนะงานจะเข้ามาเรื่อยๆเลยนะส่วนคนที่ทำงานประจำก็ขอให้ขยันค่ะมีโอกาสที่จะไปได้ไกลนะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะแต่อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะหรือผู้ใหญ่ภายในครอบครัว ส่วนเรื่องของความรักนะคนโสดนะคะยังไม่ต้องการการผูกมัดนะคะยังต้องการอิสระกับเรื่องของการทำงานอยู่นะหรือแม้แต่คนที่เข้ามาจีบนะคะเขาก็ยังไม่ต้องการการผูกมัดอยากจะสนุกกับเรื่องการทำงานไปก่อนสักระยะหนึ่งฉะนั้นคนโสดอย่ารีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าเป็นคู่ที่สนับสนุนกันค่ะแต่อยากจะให้หาเวลาเติมความหวานกันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานถ้าว่างงานให้ไปสมัครงานเลยนะเราจะเป็นคนที่สมัครงานง่ายค่ะรวมถึงคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายก็ยังมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามานะคะเป็นกลุ่มลูกค้านะหรือเข้ามาสนับสนุนกับเรื่องของธุรกิจด้วยเรื่องของรายได้การเงินดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยค่ะหรือเข้ามามากกว่า1คนแต่ต้องระวังการคบซ้อนค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันพุธ วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ แล้วก็วันพฤหัสบดีค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันอังคารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขนะคะจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่ามันมีการเจรจาหรือมีการ ทำข้อตกลงกับเรื่องของการทำงานหรือการร่วมหุ้นลงทุนปรากฏขึ้น แต่ว่านะคะในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ความรับผิดชอบจะมากค่ะ หรือในเรื่องของการเจรจาข้อตกลงต่างๆ ต้องพูดคุยกันให้ชัดเจน หรืออ่านรายละเอียดให้ชัดเจนนิดนึง ไม่งั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายมานั่งแบกรับนะในเรื่องของปัญหางานทุกอย่างได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่าเนี่ยปัญหาด้านการเงินหรือถ้ามีคนเคยติดหนี้เงินเราเนี่ยนะคะให้โทรกลับไปทวงถามหรือลองไปไถ่ถามดูนะคะก็มีโอกาสนะคะที่จะมีเรื่องของการเงินเก่าๆกลับเข้ามาได้ หรือถ้ามีปัญหาการเงินอะไรนะคะก็ถือว่าคนเก่าๆหรือคนที่คุ้นเคยนะคะอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือได้ในช่วงนี้ค่ะแต่มันก็ยังเป็นไพ่ที่บ่งบอกเรื่องของการประหยัดหรือความมัธยัสถ์กับเรื่องของการใช้จ่ายนะฉะนั้นก็ยังเตือนว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะคะหรือว่าการถูกเอาเปรียบการถูกหลอกลวงบ้างในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามานะคะแต่เป็นความสัมพันธ์นะคะที่นะคะยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ยืนยาวฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาต้องระวังนะคะจะมีคนเข้ามาจับจ้องความสัมพันธ์หรือเข้ามาแทรกกลางในเรื่องของความรักค่ะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะอาจจะมีคนเข้ามายุแยงตะแคงรั่วนะคะหรือเข้ามาเล่นๆหยอกๆนะคะแต่ว่าถ้าได้ก็เอาจริงอย่างเงี้ยฉะนั้นคนที่มีสามีภรรยาหรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของครอบครัวของตัวเองด้วยเพราะว่ามันจะมีคนเข้ามา อยากเข้ามาแย่งอะนะคะหรือเข้ามาดูความสัมพันธ์ของเราแล้วในช่วงเดือนนี้นะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุหรือการสะดุดหกล้มตกบันไดนะคะรวมถึงปัญหาอาการปวดคอท้ายทอยค่ะแล้วก็เรื่องของอาการปวดหัวไหล่แล้วก็ข้อแขนข้อศอกนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ